สวัสดีครับท่านผู้ชม ตามหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยพิเศษเด่น ปรับสูตรมาใหม่ละ เล่นแบบจับวิน ที่เด่นๆก็จะมี 8 9 1 5 จับ 4 ตัววินเลยนะครับ 8 9 8 1 8 5 9 1 9 5 1 5 3 ตัวจะมี 8 9 1 8 9 5 2 ชุดตัว 2 ชุดพอ มันจะเยอะเกิน เลข 3 ตัว ต่อไปฮานอยปกติ นอย ปกติ เด่นก็จะมี 0 1 5 4 นะครับ จับวิน 0 1 0 5 0 4 1 5 1 4 5 4 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวก็จะมี 4 5 0 4 5 1 พอ เลข 3 ตัว 2 ชุดพอซื้อกันไว้ ฮานอย VIP VIP ที่เด่นๆก็จะมี 1 2 7 6 นะครับ จับวิน 12 17 16 27 26 76 3 ตัว 127 276 นะครับ ต่อไปลาว ลาวพัฒนา ใส่ที่เดียวกันเลย ขี้เกียจทำหลายคลิป ที่เด่นๆก็จะมี 8 7 3 2 จับชุดก็จะได้ 8 3 8 2 7 3 7 2 นะครับ อันนี้กันไว้หน่อยเลข 9 ก็เด่น 98 93 3 ตัวก็จะมี 872 873 นะครับ จะได้ตามนี้ ทั้งฮานอยทั้งลาวรวมกันเลยวันนี้ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ